โอเคปาปะเขาปะปะเเนเล่นเก่อนเล่นเเล่นเเล่นเก่อนเล่นเอ้าเก่งมากเก่งมากจ้าเน่นเนโอเคปเขาปะปะเเล่น้นเล่นเก่อนเล่นเน่นเเล่นเก่อนเล่นเอ้า

Nenek ah <laughs>